ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่12เดือนพฤศจิกายนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามติไทยจัดหนัก แต่ว่าคขมรมีการเปิดฉากขึ้นมาอีกแล้วนะครับล่าสุดนั้นรอบคานวางทุ่นระเบิดกลางฐานของไทยเราเลยครับซึ่งต้องบอกว่าอันตรายมากๆอยู่ในบังเกอร์ด้วยนะครับคือขเขมรนี้ก็จงใจและตั้งใจจะทําร้ายไทยเราโดยก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เป็นเรื่องราวรายงานเพิ่มเติมก็คือไทยเราขู่ตีวงถล่มและทำให้คาเมรครับวิ่งกระเจิงป่าราบรวมทั้งทิ้งของต่างๆนานามไม่ว่าจะเป็นขวานรองเท้าหรือแม้แต่ครีมตัดลวดหนามขเขมรก็ยังทิ้งในการ,รเผชิญหน้ากัน บริเวณแนวชายแดนรั้วลดหนามก็คลิปนี้มีเรื่องราวที่จะพูดถึงกันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางการทูตเลยหรือว่าเราเนี่ยมติไทยจัดหนักออกมาไปที่เรียบร้อยนะครับปะทะก็คือปะทะซึ่งงานนี้ขมิญแกไม่รอดแน่นอนเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับเป็นสถานการณ์สดสดร้อนๆอนบริเวณแนวชายแดนของกองทัพภาคที่2นะครับก็กลายเป็นว่าล่าสุดนั้นครับมีรายงานออกมากับทหารขมิญ เดียบจมูกทหารไทยถึงถิ่นถึงฐานที่มั่นเลยครับเพราะรอบข้ามรูรถหนามเข้ามาวางทุ่นระเบิด p m เอเนครับอยู่ในถึงบังเกอร์แนวหน้า โดยเรื่องนี้ครับก็เป็นฐานไดเราที่มีการถ่ายคลิปออกมานะครับทีแรกเนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่พอเข้าไปดูจริงๆครับเจอจัดจะเจอเต็มๆกับทุ่นระเบิด p m เอครับก็ไม่รู้ว่าขมเมนเข้ามาวางได้ยังไงซึ่งจุดนั้นครับฐานไดเราเนี่ยประจำการแนวหน้าก็ตรวจพบทุ่นระเบิด p m เอเครับทูขมเมนนั้นลักลอบข้ามรั้วลวดหนามเนี่ยนํามาวางถึงภายในบังเกอร์ย้ำอีกครั้งว่าภายในบังเกอร์นะครับตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยก็อยู่ข้างในเลยถ้าเกิดมีการประทะตุ้มตาม เราไม่ได้ดูเลยครับเข้าไปดบในบังเกอร์เนี่ยโอกาสจะสูญเสียเยอะมากนะครับกับการที่เขเมรจงใจและตั้งใจแบบนี้โดยแค่นั้นก็ยังไม่พอครับยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาอีกครับว่ามีการตรวจพบทุนระเบิดเ m ียเบนเนี่ยขอขเขมรอีก3ลูกบริเวณปราสาทโดนตวนครับแล้วเป็นช่วงเที่ยงของวันนี้เลยนะครับที่หน่วยลัตเวนฝ่ายทดเราเนี่ย ตรวจพบทุ่นระเบิดของขเขมรน,นะครับจำนวน3ลูกแล้วเป็นการลักลอบเข้ามาวางในพื้นที่แนวรัะ,ะเวนเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับเริเวณประสาทดนตวนนะเหมือนประมาณ2วันที่แล้วเราก็มีการตรวจพบเหมือนกันแล้ววันนี้ก็มีการตรวจพบอีกเหมือนเดิมนะครับโดยล่าสุดนั้นหน่วย eod ครับก็ ได้ดําเนินการเก็บกู้เป็นที่เรียบร้อยนี่แหละครับสิ่งที่ขามิทํากับเราเนี่ยมันทําแบบป่าเถื่อนมากนะครับจงใจที่จะทําร้ายแบบลอบกัดจริงๆเพราะอย่าลืมว่าการที่ขามิทําแบบนี้เนี่ยเขาแทบไม่ต้องสูญเสียกําลังทหารเลยนะครับมีแต่ไทยเราที่สูญเสียอย่างที่ผมบอกเลยครับเป็นเป้านิ่งให้กับขม่มนแบบนี้เนี่ยเราก็มีมติจัดหนักตอบโต้แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ขม่มนโต้แย้งออกมาเกี่ยวกับทุ่นระเบิดนะครับก็คือขมิครับมีการแย้งออกมาว่าถ้าเกิดระเบิดนั้นเนี่ยเกิดจา มันไม่ใช่เป็นแค่ข้อเท้านะแต่มันจะเป็นทั้งสองข้างเลยครับหรือว่าถึงหัวเขา่าและอาจจะหนักถึงขั้นเสียชีวิตเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นนายเฮงรัตนานะครับที่ออกมาตู้แยังว่าเฮ้ยไทยเราเนี่ยกูเรื่องหรือเปล่า ใครจะบ้าไปกูเรื่องแบบนั้นนะครับเขมรนก็คิดได้นะคือจะแก้ตัวจุดหนึ่งขั้นใส่ร้ายป้ายสีแบบสิ่งที่มันเป็นไม่ได้กับไทยเราซึ่งนายเฮงรัตนาครับก็คือผู้หน่วยการสู่ปฏิบัติการทุ่นระเบิดของกัมพูชาที่ได้มีการออกแถลงข่าวผ่านสถานีโทรทัศน์ของเขมรนเองเลยแล้วเป็นการตอบโต้ฝั่งไทยเราด้วยเกี่ยวกับทุ่นระเบิดนะครับมีการแย้งมาแบบโอ้โหรับไม่ได้นะการที่คุณแย้งมาแบบนี้เนี่ยเหมือนคุณจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยแล้วจะ ให้ไทยเราเป็นเป้าดิ้งแบบนี้ได้อย่างไรบวกกับระยะนี้นะครับด่านขามินเนี่ยเริ่มเข้ามาป่วนเปียนทั้งบริเวณจุดบังเกอร์ทั้งบริเวณจุดแนวรูรนน้ําหรือว่าถนนยุทธศาสตร์ที่ด่านไทยเราเนี่ยทยอยตัดขึ้นมาหลังจากที่มีการปฐฐาระทะกันเราก็พยายามไล่นะครับแต่ก็ไม่กลับคือดื้อด้านมากๆนะครับดูขนาดเดาราดูคลิปนะเราก็ยังรู้เลยว่า เฮ้ยเขมนมันมึนทึนมันดื้อด้นขนาดนี้เลยหรอพูดอะไรไปเนี่ยแทบจะไม่รู้เรื่องเลยแต่ยังมีอีกเรื่องราวนึงครับที่อยากจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบการกรณีที่เรามีการประทะคารมกับเขมินในบริเวณแนวรูรุ่นหนามซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นจุดไหนนะครับไม่รู้พิกัดชัดเจนนะที่เขมนนั้นมีการปืนเนี่ยเอามาโจอหันใส่ฐานไทยเราแล้วเราก็มีการตะคอกไปนะครับหลังจากตามดูคลิปฉบับเต็มแล้วเนี่ยยาวประมาณ3นาทีนะครับซึ่งคลิปนั้นไทยเราก็ถือว่าอยากจะ หรือรุดนามนะครับเป็นฝั่งขมรเองที่เอารุดหนามเนี่ยมาวางกั้นในบริเวณช่องอันมา้าซึ่งหนานในเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับมีการบอกว่าเอ้ยขมรย,ยังไงก็ไม่ยอมมีอาวุธครบมือจนหนึ่งข่นหนานในเราครับใช้อุบายเล่กลน,นะบอกว่าเข้าที่กำบังซึ่งการเข้าที่กำบังของไทยเราเนี่ยที่ตะโกนไปแบบนั้นนะครับก็เลยทำให้ขมຈตกใจเพราะว่าเราเนี่ยเข้าที่กำบังกันเร็วเหลือเกินนะครับขมຈตกใจปิดวิดีโอทันทีแล้วบวกกับฐานที่อยู่ในพื้นที่นั้นครับเข้ามา เปิดเผยว่าหลังจากที่เราเข้าที่กำบังแล้วขมินวิ่งป่าราบเลยทีเดียวจนถึงขั้นลืมรองเท้าแตะลืมขวานครับลืมมีดแล้วก็ลืมคีมตัดเหล็กซึ่งทางไทยเราเนี่ยก็ยึดเอาไว้ได้เรียบร้อยกับไปที่จุดนั้นนะครับแล้วก็มีการรื้อลวดหนามของขมิ้นครับที่เอามาวางเหมือนจะกั้นไทยเราเหมือนกันไม่ไทยเราเนี่ยละตะเวนเพราะปกติจุดนั้นเนี่ยเราเดินลาะตะเวนอยู่ตลอดแต่ว่าเราเนี่ยจะไปชะล่าใจไม่ได้ครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าขามินจะมีลูกไม้อะไรอีกดูเหมือนตอนนี้เนี่ยจะเริ่มตี นะครับเริ่มขยับที่เข้ามาเป็นระยะแล้วก็ยั่วยุฐานไดเราอย่างต่อเนื่องก็คงต้องรออัอบเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับเชื่อว่าสถานการณ์เนี่ยจะมีความตึงเครียดอาจจะมากกว่าเดิมหรือไม่ก็ได้เพราะตอนนี้เราดตามดูในโซเชียลมีเดียของเขมีนะครับก็ได้ออกมาเตือนกันแล้วว่าหากพบเห็นการเคลื่อนย้ายอาวุธยุโทโธป,ปกรณ์เนี่ยได้โปรดอย่ามีการแชร์ภาพออกมาโดยเด็ดขาดอันนี้เป็นคําสั่ง หรือว่าเป็นรายงานจากโซเชียลคอมเมนตเองนะครับรวมถึงในบริเวณปราสาทต,ตาควายเนี่ยก็เริ่มมีอ,อพยพกันไปบ้างแล้วนี่เป็นการนับเดตสถานการณ์แนวชายแดนล่าสุดนะครับทั้งจากฝั่งไทยเราแล้วก็จากฝั่งเขมรแต่อีกหนึ่งสิ่งครับที่เขมรมีการเล่นใหญ่ไม่แพ้กันเลยก็คือจัดขบวนรถพยาบาลเนี่ย เตรียมรับฉเฉลยศึกทั้งหมด18นายหลังจากที่ไทยเราระง,งับออกมาแบบนี้นะครับซึ่งการกระทำแบบนี้ของของเมนก็เหมือนเป็นการสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้นว่าเฮ้ยขเมนพยายามมีสันติภาพนะแต่ว่าไทยเราเนี่ยไม่ยอมตกลงสันติภาพแต่เราก็ชี้แจงกับคณะเจราจาไปหมดแล้วนะครับว่าขเมนนั้นมีการวางทุนระเบิดใหม่อยู่ซึ่งเราก็ปฏิเสธไปแต่ขเมนก็ยังเอารถเนี่ย มารับเหมือนเดิมแล้วรายงานล่าสุดเพิ่มเติมนะครับทางรัฐบ,บาลไทยเราครับนายกนุทินเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่ามันจบแล้วครับเพราะว่ากับ,บูชานั้นไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพทําให้เส้นทางมันจบลงแล้วการหารือก,กับกองทัพเองครับก็ได้ข้อสรุปชัดเจนในทางปฏิบัติโดยจะไม่เจราจากับคามรอีกแล้ว ซึ่งก็จะดําเนินการตามกระทรวงกลาโหมครับผู้ประชาการทหารสูงสุดผู้ประชาการทหารโบกแมททัพที่สองแล้วก็ผู้ประชาการกองกําลังสุรนา,ารีคนที่อยู่หน้าง,งานนะครับเราจะทําตามทุกอย่างไทยเราครับทำทุกอย่างตามข้อตกลงนะแต่ว่าขามรพยายามดึงให้มันเกิดความล่าช้าขึ้นซึ่งตอนนี้เราเหมือนจะไม่สนอะไรแล้วเหมือนกันแล้วยังมีผู้ประชาการทหารสูงสุดอีกต่างหากนะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าจะปะทะก็คงจะปะทะซึ่งไทยเราจัดทาเหมือนเดิมครับก็คือเก็บกู้ทุนเบิดทั้งหมด13พื้นที่รวมทั้ง ราสาทตาควายแม้ว่าขาเมนนั้นจะมาขวางก็จะทําเหมือนเดิมเอาล้ครับอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะเปิดเกมเชิงรุกมากขึ้นกับการเก็บกู้ทุนระเบิดนะครับเราไม่ได้บอกนะว่าเราจะไปบุกเขเมนจะไปประทะก,กับขมนเราบอกว่าเราจะเก็บกู้ทุนระเบิดแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเกิดเราเก็บกู้เนี่ยขมนไม่ยอมมันก็ต้องมีการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้นแล้วผู้บัญชายการหาาสูงสุดเนี่ยก็บอกว่าไม่ง้อขเมนเลยครับเดินหน้าจะลุยเก็บกู้ทุนระเบิดตามแนวชายแดน ทั้งหมด13พื้นที่เหมือนเดิมหลังจากที่ก่อนหนี้เรายื่นไป5พื้นที่ขมรนก็ไม่ตอบรับฝ่ายไทยเราเลยแล้วบัดนี้ครับเราก็จะมาจัดการทั้งหมด13พื้นที่แดนไม่เอา5พื้นที่ใช่ไหมงั้นเอา13พื้นที่ไปเลยซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ประกอบด้วยพื้นที่กองกําลังบูรพานะครับเป็นกองทัพภาคที่1น,นะครับก็เป็นบ้านหนองจานบ้านหยุยาแก้วบ้านเนินสมบูรณ์ในจังหวัดสระแก้วเองนะครับส่วนกองทัพภาคที่2ครับที่มีความตึงเครียดอยู่ตอนนี้ก็จะ เป็นพื้นที่ช่องบกช่องอันมา้าอุบลราชธานีครับช่องกลางจังหวัดสุรินช่องเหวสุรินครับปราสาทตาควายสุรินบ้านสายโทจังหวัดบุริรัมโซนจังหวัดตราดเองครับก็มี4พื้นที่ก็เป็นบ้านตะกลางบ้านคลองบ่วงบ้านชำรากและก็บ้านโขดทรายก็ถึงเวลาเอาจริงเอาจังซักทีนะครับโดยไม่เพียงแค่กองทัพบ,บกที่เอาจริงนะ แต่ว่ากองทัพอากาศครับกองบิน1โคราชเนี่ยก็ได้ซ้อมขึ้นบินเป็นที่เรียบร้อยนะครับเตรียมวางไข่ F16 ให้กับขมิไปต้มกินแบบจุกๆุตอนนี้เนี่ยเอาเราซ้อมแบบโอ้โหเตรียมความพร้อมปฏิบัติการภารกิจตลอดเวลา24ชั่วโมงเลยกับกองบิน1โคราชแต่ผมยังเชื่อว,ว่าถ้าเกิดจะมีการประจันหน้ากันอีกรอบเนี่ยคงไม่ใหญ่โตเท่ากับรอบที่แล้วนะครับหรืออาจจะใหญ่โตนี้เราก็ไม่ทราบนะแต่เท่าที่ดูเนี่ย อาจจะเป็นเฉพาะพื้นที่ก็ได้โดยเฉพาะในส่วนภาค2อเนี่ยอันนี้อาจจะมีหลักๆที่ตึงเครียดกันอยู่ในตอนนี้นะครับเท่าที่มองก็เป็นปราสาทตาควายช่องอันม้า รวมถึงตามแนวภูมมะเขือครับที่เราสามารถไล่ยึดฐานเขมรเนี่ย25จุดโซนนั้นแหละครับที่มันหนักที่สุดเพราะเขมรก็อยากจะได้คืนนะบวกกับกําลังพลเขมรเนี่ยมาเยอะด้วยนะครับกับบริเวณจุดนั้นใกล้กับปราสาทเขาพระวิหารเพราะว่าเป็นยุทธศาสตร์สําคัญเลยถ้าเกิดว่าเรายึดได้ทั้งหมดเราก็จะสามารถควบคุมและก็สอดแนมในโซนเขาพระวิหารได้ซึ่งเขมรก็กลัวตรงนี้กลัวจุดนี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องเราอัปเดตล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันเลยเชื่อว่าคุณผู้ชมเอง ก็คงให้กำลังใจพี่น้องทหารไทยและก็พี่น้องชาวไทยเราที่อยู่ในพื้นที่ในตอนนี้ครับอัปเดตออกมาเนี่ยพี่น้องชาวไทยเราที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็อยากจะจัดการให้เด็ดขาดเหมือนกันถล่มข่ามให้มันจบไปเลยครับยึดปราสาทคืนพร้อมที่จะอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยอยู่แล้วแต่ช่วงนี้เนี่ยขอเกี่ยวข้าวหาเงินใช้นี่ก่อนนะครับค่อยพากันอีกรอบหนึ่งซึ่งหลังจากนี้คงต้องรออัปเดตและติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังกันอย่างต่อนเนื่องยังคงไม่จบนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกแหละขามีนี้ก็เขายัง ไม่ได้แพ้เลยนะครับเขาคิดแบบนั้นนะว่ายังไม่ได้แพ้ไทยเราถึงแม้ว่าจะสูญเสียไปเยอะก็ตาม5,000-6,000คนแต่เขาบอกว่าฉันยังไม่แพ้ฉันเกณฑ์ทหารอยู่เรื่อยๆตั้งแต่พระรัก,กันมาเนี่ยน่าจะเกณฑ์ทหารไปทั้งหมด3ครั้งสาหรับเขมนเองก็เลยคิดว่ายังสู้กับไทยได้ยังประจันหน้านกับไทยได้ถ้าเกิดมีการ ประจันหน้ากันอีกรอบหนึ่งเราต้องเอาให้มันจบแต่รับถ้าเกิดไม่จบก็จะคารังกาซังอยู่แบบนี้ก็ส่งแรงใจให้กับฐานแนวหน้ารวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพี่น้องจะได้เราทุกนายทุกพื้นที่ด้วยนะครับเอาหละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบบ มาครับจะพาไปดูอยู่ในบังเกอร์เลยลูกน้องก็ัไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่ไอ้น้องอุดโทษใช่มัหมใช่เลยพี่ <Okay. S 1> โอเคแย่ yeah, ไหมโจ <c oughs> ทำงานไปด้วยเสียง <c oughs> ขาไปด้วย